สวัสดีครับแฟนมวย คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่ล่าสุดก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหลังจากที่นาบิลถล่มน็อกนิโคลงมาได้นะฮะ โดยซุปเปอร์เล็กก็ได้บอกว่าก็เหลือเชื่อแน่นอนนะครับ ผมเคยมองอยู่แล้ว นาบิลอนาคตเขาเป็นนักชกที่น่ากลัว แถมชั่วโมงนี้เนี่ยเก่งขึ้นมาก พัฒนาฝีมือขึ้นมากนะฮะ ยอมรับเป็นงานยากเลย แต่ชั่วโมงนี้นาบิลน้องเขาสด กำลังมีความมั่นใจสูง เชื่อว่างานนี้ไม่ง่ายแน่นอน ต้องไปทำการบ้าน ต้องไปฝึกซ้อมมาอย่างดี และซุปเปอร์เล็กก็ได้บอกอีกว่าไม่ได้กังวลเรื่องน้ำหนัก เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาได้โตเต็มเวทแล้วนะฮะ 145 ปอนด์เต็มเลยก็คือพิกัด 65 กิโลกรัมนะฮะ ยืนยันไฟต์หน้าเขาเนี่ยจะกลับมาแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันที่ประเทศญี่ปุ่น ตัวตึงรุ่นแบนตัมเวทอย่างนาบิลอานานชั่วโมงนี้ยอมรับเลยว่าเขาเนี่ยก็ได้พัฒนาฝีมือก้าวกระโดดขึ้นมากเลยนะฮะ พัฒนาเรื่องการออกหมัดนะครับ การออกหมัดเนี่ยเขามีสเต็ปการออกที่ดีขึ้นนะฮะ และก็ออกได้รวดเร็วเข้าเป้า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคมด้วยนะฮะ คมกริบเลยนะฮะ อย่างเมื่อคืนเนี่ยต่อยซะแบบนิโคเนี่ยไปไม่เป็นเลยนะฮะ นิโคเนี่ยก็ต่อยไม่โดนเขาสักหมัดเลยนะฮะ มีแต่นาบิลเนี่ยถลุงนิโคอยู่ฝ่ายเดียวนะฮะ โอ้โห ซึ่งไฟต์นี้นาบิลก็ต้องขอบคุณซุปเปอร์เล็กด้วยนะฮะ ที่มีการบาดเจ็บแล้วก็ถอนชกไป มันจะเป็นโอกาสของนาบิลนะฮะ ที่ได้ก้าวขึ้นมาชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลกับนิโคนะครับ แล้วนาบิลเนี่ยก็ทำได้สำเร็จนะครับ ได้เป็นตัวยืนที่จะไปชิงแชมป์โลก หาผู้ชนะตัวจริงกับซุปเปอร์เล็กต่อไปนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้นะฮะ ในศึก ONE 172 ที่ญี่ปุ่นอย่างแน่นอนนะครับ และผลงาน 6 ไฟต์หลังสุดของนาบิล เขาไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอนนะฮะ เขาชนะนักมวยแถวหน้าของเมืองไทยมาแล้วทั้งนั้นนะฮะ อย่างชนะน็อกนักรบ ชนะคะแนนเมืองไทย ชนะน็อกกุหลาบดำ ชนะคะแนนฟิลิเป้โลโบ ชนะคะแนนซอลินอู และล่าสุดเนี่ยถล่มน็อกนิโคไคโลลงมาได้เนี่ย โอ้โห ก็ถือว่าฟอร์มแบบสุดสะเดาเลยนะฮะ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะฮะ ที่เขาเนี่ยสามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์ 1 ของรุ่นนี้ต่อไปนะครับ โอ้โห แต่ทั้งหมดทั้งมวลคำตอบมันจะอยู่ที่ซุปเปอร์เล็กนะครับ จะให้นาบิลเนี่ยแก้มือล้างตาได้หรือเปล่านะฮะ โอ้โห เพราะว่านาบิลชั่วโมงนี้ก็ถือว่าน่ากลัวอันตรายเก่งขึ้นมากนะครับ แถมได้เปรียบเรื่องรูปร่างส่วนสูงนะครับ ที่เนี่ยเขาได้ชกกับใครเขาไม่เคยเสียเปรียบเรื่องนี้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยเขาก็ได้พัฒนาเรื่องการออกอาวุธเก่งขึ้นนะฮะ เก่งขึ้นเห็นได้ชัดเจนนะครับ แฟนมวยต้องรอติดตามนะครับว่าต่างคนก็ต่างชนะมา รวดนะครับ อย่างซุปเปอร์เล็กเนี่ยชนะมา 11 ไฟต์รวด นาบิลชนะ 6 ไฟต์รวดนะครับ ใครจะสามารถหยุดสถิติของกันและกันได้นะฮะ โอ้โห ก็ต้องรอติดตามชมนะฮะ ว่าบอสชาตรีเนี่ยจะทำตามที่เคยลั่นวาจาไว้หรือเปล่านะครับ ระหว่างนาบิลกับนิโก้เนี่ย ถ้าใครชนะจะไปเจอกับซุปเปอร์เล็กในไฟต์ต่อไปนะครับ แฟนมวยก็ต้องรอติดตามนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ แฟนมวยว่าไง ถ้าหากนาบิลได้เจอกับซุปเปอร์เล็กอีกครั้ง เขาจะสามารถแก้มือล้างตาได้ไหม หรือว่าซุปเปอร์เล็กจะย้ำแค้นไปนะฮะ โอ้โห ซึ่งคู่นี้เนี่ยผมมองว่าสนุกแน่นอนนะครับ ต่างคนก็ต่างมีดีนะฮะ นาบิลก็มีดีที่รูปร่างความสูงแล้วก็อาวุธที่คมกริบที่พัฒนามากขึ้น ส่วนซุปเปอร์เล็กก็รู้พิษสงดีอยู่แล้วนะครับ มีแข้งขวา ขวาทางเดียว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีทุกอาวุธทุกลูกนะฮะ โอ้โห ก็ต้องรอติดตามนะครับ หากมีข้อมูลผิดถูกอย่างไร ผมขออภัยแฟนมวยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไว ลืมไปตามกันได้ที่แอดไลน์ PY24 @PY24 ลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม